วันนี้นะครับผมจะพามาดูแดงเดือดนะครับเป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุดนะครับครั้งนี้บอกตามตรงเลยมีลางสังหรณ์ว่า จะโดนไอ้เหี้ยเพราะอะไรไม่รู้พูดจริง ไม่มั่นใจเลยแมนยูปัญหาคือตอนนี้ไม่มีกองหลังพวกพี่ๆลิเวอร์พูลเนี่ยเขามาพร้อมความแค้นไงเพราะเขาเพิ่งแพ้เราเมื่อตอน เอฟ เอ คัพใช่ไหมครับเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับเอาหน่อยแมนยูเอาหน่อยขออภัยพวกพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ขอสกัดแต้มพวกพี่ๆหน่อยยังไงก็ได้แค่ไม่อยากให้พี่ๆได้แชมป์ไม่เฉยโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกันอีกแล้วคิดว่าโดนไหมวันนี้
ชนะสามสอง
เทนฮาร์ดจะต้องออกไหม
ไปคือถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะไม่มีอะไรดีขึ้นกว่านี้เลย
อืม
ผู้เล่นน่ะพอถึงบางทีมันถึงทางตันแล้วมันเกือบครึ่งที่มันต้องเปลี่ยน
ไอ้ยันเย่ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel Nickynachat วันนี้นะครับผมจะพามาดูแดงเดือดนะครับเป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุดนะครับของพวกพี่ๆก็ได้ลิเวอร์พูลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยณวันที่ผมมานะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาอยู่อันดับหนึ่งของตารางแข่งขันพรีเมียร์ลีกแล้วก็ดูจากตารางเขาแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเราจะไม่ให้พวกพี่ๆได้แชมป์เนี่ยแมตช์นี้เท่านั้นและผมมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลชนะแมตช์นี้นะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาดูกันแต่ถ้าเกิดเขาสะดุดอันนี้ก็ไม่รู้ตอนนี้ผมอยู่หน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วนะครับดูบรรยากาศนี่คือก่อนบอลเตะนะครับสักประมาณชั่วโมงครึ่งคึกคักมากนะครับดู บรรยากาศ หน้าสนามบอลส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าขายพวกเบอร์เกอร์พวกฮอทดอกแล้วก็พวกบงพวกเบียร์อะไรเงี้ยผ้าพันคออ่ะคือทริปนี้นะครับที่ผมมาดูเนี่ยผมมาดูทั้งหมดสองแมตช์ด้วยกันมีแมตช์เชลซีเจอแมนยูนะครับซึ่งก็แม่งแพ้ไปแล้วครั้งนี้บอกตามตรงเลยมีลางสังหรณ์ว่า จะโดนไอ้เหี้ยเพราะอะไรไม่รู้พูดจริง ไม่มั่นใจเลยแมนยูปัญหาคือตอนนี้ไม่มีกองหลังไม่มีลินเดเลิฟไม่มีลิซันโดมาร์ติเนสไม่มีลุคชอก็ต้องใช้เนี่ยต้องใช้พวกอีแวนพวกอะไรเงี้ยแล้วก็พวกพี่ๆลิเวอร์พูลเนี่ยเขามาพร้อมความแค้นไงเพราะเขาเพิ่งแพ้เราเมื่อตอน เอฟ เอ คัพใช่ไหมครับเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับเขาก็มาพร้อมแบบว่าความแค้นส่วนตัวเนี่ยสูงมากอ่ะถึงแล้วนะครับเนี่ยเขาก็จะมีการ เสื้อเหลืองเนี่ยคือเป็นการแบบว่าพวกตรวจแบบคนมีกระเป๋ามีของอะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าคนตรวจก่อน เรื่องความปลอดภัยนะครับอ่ะถึงแล้วโอลด์แทรฟฟอร์ด นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นไอ้นี่ที่ซื้อพวกเสื้อผ้าก่อนไม่ซื้อละผมมีครบหมดละทุกชุดละเสื้อผ้าสามตัวเดี๋ยวขอเดินก่อนนะครับตรงนี้นะครับรูปปั้นนะครับเวลาทุกคนที่มาโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับแล้วก็ผมมั่นใจเลยว่าวันนี้เนี่ยจะมีแบบว่า พี่น้องชาวไทยเนี่ยมาดูกันเยอะมาก เดี๋ยวไปหาเบียร์กินก่อนครับเดี๋ยวสิบเอ็ดตัวผู้เล่นมาแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ มาแล้วนะครับก่อนเข้าเกมนะครับก็ซื้อไปเป็นที่ระลึกหน่อยนะครับผืนละยี่สิบปอนด์นะครับนี่นะครับผืนละยี่สิบปอนด์นะครับ เอฟ ซี แจก เอฟ ซี ขาหื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผีหรือว่าแก๊งพี่ๆนะครับก็คอมเมนต์มา คอมเมนต์อะไรก็ได้พิมพ์มาเถอะเดี๋ยวถูกใจเดี๋ยวให้ทีมงานทักไปเองนะครับแจกทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ใน YouTube ไอ จี Facebook แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยวผมไปเลือกแล้วก็แจก
ไปคอมเมนต์หน้าบ้านได้ไหม
ขอโลกโซเชียลดีกว่าอย่ามาเลยหน้าบ้านอยู่คนเดียวระแวงถ้าเป็นผู้หญิงก็มาได้ผู้หญิงก็มาได้แล้วก็จับปิดปิดแค่นี้ ทักทายกับแฟนแมนยูหน้าสนามกันนะครับ
Yes, very good.
Yeah กวนตีนเยอะพวกฝรั่งเมานะครับเจอพวกแก๊งนี่ก็เมาเมาเดินมา ถ่ายรูปบรรยากาศก่อนเข้านะครับตอนนี้น่าจะมีแบบถ้าไม่นับชาวต่างชาตินะแฟนคนไทยน่าจะเยอะมากๆเพราะเมื่อกี้เจอแบบว่าพี่ๆน้องๆนะครับคนไทยแบบเยอะมากๆนะครับกำลังหาเบียร์อยู่ตอนนี้ก่อนเข้าสนาม อยากแบบดื่มไม่ชื่นใจหน่อยแต่ปัญหาตอนนี้คือมาลุ้นกันนะครับว่าตั๋วผมยังไม่ได้เลยตั๋วที่ส่งมาเมื่อกี้เหมือนมีปัญหานะครับบรรยากาศหน้าสนามว่าคึกคักแต่เดี๋ยวดูเดี๋ยวถ้าเกิดชนะคึกคักกว่านี้แต่ถ้าจะแพ้ไม่จะหงอยเลย แมตช์นี้นะครับนั่งดูกับคุณอุคุณอุอย่าใจได้นะครับพี่อุ
สุดยอดฮะผมนี่ความฝันเลยตั้งแต่เด็กนะครับแล้ว
พี่อุเคยเคยมาดูไหม
ยังเลยฮะเคยเคยมาโอลด์แทฟฟอร์ดแต่ไม่เคยมาดูแดงเดือด
จริงเหรอ โอ้โห ถ้าพี่เข้าไปดูนะแม่งจะแบบน้ำตามันจะไหลอะ
นี่โคตรภูมิใจเลยนะมากับน้องแล้วมากับน้องด้วย
โอ้โห สุดยอดพี่ผมแม่ง
นี่ทิ้งเมียเลยโสดเลยโสดเลย
ต้องอย่างนี้แหละทิ้งไปก่อนผู้หญิงค่อยว่ากันเอาเอาบอลก่อนพอเมียมาดูเดี๋ยวเขาก็ต้อง
ก็ไม่อินเออไอ้รู้อะไรเออ
อันไหนลิเวอร์พูลอันไหนแมนยู
แล้วเดี๋ยวทัศนคติไม่ตรงกันด้วยนะ
ฮะ
จะเชียร์ตรงข้ามด้วยอ่ะ
เหรอ
เออ
ชอบแกล้งฮะ
ชอบแกล้งเราเราเรา
ชอบแกล้งชอบหยอกแล้วพอเราแพ้เราหัวร้อนเนี่ยใช่ไหมพี่เด็กผีอะแพ้แล้วหัวแม่งร้อนจริงอะ
อีส
โอเคเดี๋ยวเข้าสนามก่อนเดี๋ยวถ่ายใหม่ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับที่เรามาดูนะครับโหลมแรงมากนะครับแล้วก็ฝนตกด้วย
ตัว S นะครับ เสา
พี่อูอยู่อยู่กี่วันนะพี่
อยู่จนถึงวันที่ยี่สิบสองเลยครับ
โอ้ยาวนะ
ยาวเลยฮะ
ออกมาครบรอบกับภรรยา
มาเที่ยวครับเที่ยวเลยฮะ
ใช่พี่ครบรอบ ครบรอบกับภรรยาพี่อูน่ารักมาก
จริงจริงจริงทริปนี้จะมาคนเดียวมากับทัวร์แล้วก็
เมียไม่ยอมมันนี่มาคนเดียว
ไม่ใช่สงสารเมีย
โอ้เดี๋ยว
คนรักลูกรักเมีย
โอ้โห ที่ FaceTime มาไม่อย่างนั้นแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยที่ผมยังไม่เคยมา stand ฝั่งนี้เลยอ่ะตอนนี้เราอยู่ตรง
อ่า
เซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน stand
เอสิบเอ็ดเอสิบเอ็ด
เอที่อยู่ตรงนี้ เอที่อยู่ตรงนี้เลย Hi bro.
How old are you?
Uh thirty-four.
thirty-four.
Yeah. Look young, right?
You're a big man, man. Big man, thirty-one.
Yeah.
มาแล้ว
ครับมาแล้ว
ลุยกันแล้วฮะ
เติมเบียร์ก่อนไม่เติมเบียร์ก่อน
เติมเลยเติมเบียร์ก่อนไหม
เอามานี่บรรยากาศนะครับก่อนเข้าสนามนะครับผมนั่งตรง เอส หนึ่งสองหกอ๋อสวัสดีครับพี่พี่แมนยูครับพี่พี่ทีมอะไรครับ เอาได้ไม่เป็นไรพี่ไปนะครับพี่ๆน้องๆคนไทยนะครับมาที่นี่ก็เชียร์ลิเวอร์พูลเยอะมากนะครับผมก็บอกว่าไม่เป็นไรสบายๆนี่บล็อกผมนะครับหนึ่งสองหกนะครับเขาบอกว่าอยู่หลังผู้เล่น อากาศหนาวนะครับแล้วก็ต้องเอ่อดื่มเบียร์ก่อนสักขวดหนึ่งพอเริ่มดื่มเบียร์เริ่มมีแรงฮึดแล้วเอาหน่อยแมนยูเอาหน่อยขออภัยพวกพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ขอสกัดแต้มพวกพี่ๆหน่อยยังไงก็ได้แค่ไม่อยากให้พี่ๆได้แชมป์ไม่เฉยเราแพ้เนี่ยทีมมันก็เศร้าหมดแต่ถ้าเกิดเราชนะพี่ๆเนี่ยแฟนอาร์เซนอลก็ดีใจแฟนแมนซิตี้ก็ดีใจใช่ไหมมันก็ต้องทำเพื่อส่วนรวมกันบ้าง
ใช่ เขาดีใจ เออ รายงานสดจากขอบสนาม
มาแล้วรายชื่อผู้เล่นมาแล้วแมนยูนะครับโกโอนาน่าขวาวันบิทกองหลังแม็กควายกับเด็กลงชื่อกัมบาล่าไควะซ้ายดาโลนะครับกลางคาเซมิโลไมโนกานาโช บรูโน่แรดฟอร์ดฮอยลุนนี่ส่วนลิเวอร์พูลโกคาลาเฮอร์โรเบร์ตสันวานไดควันซ่าแบดลี่แม็กอลิสเตอร์เอนโดโซบอสไลดิอาร์นูเยสซาร่าไม่แพ้เราไม่แพ้มาเถอะชุดเนี้ย มาเถอะแม่พอเริ่มกินเบียร์เริ่มกล้าพูด ตอนแรกยังหงอยอยู่เลยกลัวโดน คนเราพอกินน้ำไอ้น้ำเปลี่ยนนิสัยนี่มัน
เออมันสู้มันสู้
สู้ขึ้นจริงๆนะ โอทาฟอร์ดเจอกันอีกแล้วนี่ที่นั่งเรานะครับ
อันไหนนี่เหรอโลห้าเหรอ
แปดเอ็ดนี่ผมตรงนี้เลยที่นั่งเราตรงนี้
ผมพี่แปดสิบรู้สึกว่า
มาแล้วมา
โอ้โหบรรยากาศโคตรดีนะฮะตรงนี้ หญ้าสวยจริงนะ
โอ้โห เรื่องหญ้าเราสุดยอดจังเลยพี่เมื่อกี้ไปถ่ายรูปอยู่ข้างสนามนะครับเดี๋ยวส่งรูปไปดูนะครับโพสท่าเหมือนการนาโชไป ตอนแรกพี่ฝรั่งที่เป็น พนักงานเนี่ยจะเปิดประตูให้ผมลงไปวอร์มผมบอกว่าไม่ใช่การนาโช คนไทยเยอะมากนะครับโอเคดูบรรยากาศตอนนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังรอรับนักเตะอยู่ตรงนี้ มาเดี๋ยวไปดูตรงนี้โอ้ตรงนี้ มานั่งสำรอง เอาเอาเอาสวัสดีครับลูกพี่ เพิ่งดูพี่บนโอ้โหไม่แย่นี่มามาแล้วครับพี่
สวัสดีครับ
ฟุกแฟมิลี่
สวัสดีครับน้องชาย
พี่เอาถามตามตรงเลยคิดว่าโดนไหมวันนี้
ถ้าพูดถูกอัพลงนะ
อ่า
พูดไม่ถูกก็อัพลง
กลับลงอยู่แล้วอ่ะ
ชนะสามสอง
จริงปะเนี่ยเอาเอาดี
เชียร์บอลถ้าเชียร์แล้วอ่ะคิดว่าจะแพ้อย่าเชียร์ โดเป็นไงเป็นไง
โอ้โหพี่
ถ้าเชียร์แล้วคิดว่าเจียมเจียมพี่เต็มที่เสมอ
อ่า
พี่แม่งโดนแน่เลยว่ะขออย่าโดนเยอะ
อ่า
อย่าเชียร์
มึงโดนกูแน่ พวกพี่พี่เห็นพี่บ่นแมตช์เชลซีแมนยูแบบ
โอ้โหระยำตำบอลน้องชาย
ผมอยู่ข้างโกไอ้ฝั่งแมนยูด้วยโมโหชิบหาย ยังไงไอ้เทนฮาร์ดเนี่ยผมอยากไล่ไปไกลตีนมากเลย
เฮ้ยว่าแต่ตอนนี้มีแบ่งบ้างไหม
อะไรนะ
เอ่อเห็นตอนนี้แบบเป็นกระแสแล้วกัน
หมายถึงอะไร ไม่มีเอาจริงๆนะ
หญิงเหยิงอะไรวะเนี่ยฮะ
บ้ากามหนักมากนะฟุกแฟมิลี่เนี่ยบ้ากามหนัก
อันนั้นเดี๋ยวนี้ มีเยอะมากเลยอ่ะ
ฟุกแฟมิลี่เนี่ยบ้ากามมาก
เกิดเป็นส่วนอวัยวะส่วนหนึ่งของ Nickynachat
เป็นนิ้วเป็นนิ้วเป็นนิ้ว
เชื่อพี่
รายชื่อมาแล้วรายชื่อเย้ แม็กควาย
Number eight and our captain Bruno Fernandes.
เย้บรูโน่
Number ten, Marcus Rashford.
เย้
Number eleven, Rasmus Højlund.
เย้
Number seventeen, Alejandro Garnacho.
เย้ อันในฐานะแฟนแมนยูตัวจริงพี่ฟุกอยากให้
กด record ตอนไหนว่าทำไมเร็วจังเลยวะ
เทนฮาร์ดต้องออกไหม
ไป
เนาะต้องไปนะผมว่า
ต้องไป
ใช่ไหม
คือถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะไม่มีอะไรดีขึ้นกว่านี้เลย
อืม
แล้วก็นอกจากเปลี่ยนโค้ช
อ่า
ต้องเปลี่ยนผู้เล่นนิกกี้จำไว้นะ
อ่า
line up ปีนี้ที่เห็นสิบเอ็ดตัวจริงนะ
อืม
ขึ้นปีหน้า
อ่า
ต้องประมาณ สี่ถึงห้า คน line up สิบเอ็ดตัวจริงอ่ะ
อ่า
ต้องเปลี่ยน
อ่าผมถามพี่แล้วพี่บอกว่าอยู่หรือหรือไปนะโอนาน่า
โอ้นั้นต้องอยู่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 
วันบิท
วันพิษอาจจะไป
แม็กไกว
แม็กควายอาจจะอยู่
วาราน
วารานอาจจะอยู่แต่ไม่หมายคำว่าอยู่ไม่ได้หมายความว่าบอกว่าเป็นตัวจริงนะเข้าใจป่ะ
อ่า อ่าแต่ผมว่าวารานอย่างนี้มันเหมือนแบบหมดแรงบันดาลใจไปแล้วนะ
เออ อันนี้พี่ถึงได้บอกไงว่าไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเป็นตัวจริงเออ
อืม ลูกชอลูกชอ
อันนี้
เหรอพี่ไม่ไม่
แม็ก
ไม่ชอบอ่ะลูกลูกชอผมชอบมากนะ
อย่างนี้ ชอบแต่ว่าชอ
เจ็บบ่อย
ผู้เล่นเนี่ยพอถึงบางทีมาถึงทางตันแล้วเปล่าวะอะไรเงี้ยสำหรับพี่นะ
เออ อ่า
พี่ถึงได้มองว่า line up เปลี่ยนตัวจริงอ่ะ มันมันเกือบครึ่งที่มันต้องเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนตรงไหนบ้างคาเซมิโร่
อืม อ่า
ต้องมีคนที่มาปักแทนคาเซมิโร่
แก่แล้ว
เซนเตอร์ตอนเนี้ยสองคนที่จะยืนสองคนเนี่ยยังไม่ได้เลยสักคนถูกป่ะ
ครับ
กองหน้าก็ต้องหามาแทนมาเซียลอีกหนึ่งคน
เออมาเซียไม่ได้เลย
โอ้โห
มันมันเจ็บอะไรขนาดนั้นน่ะ
ตอนนี้ยังอยู่กับทีมไหม
เออพี่ไม่เข้าใจแต่มันเจ็บอะไรขนาดนั้นวะ
เออแล้วเจ็บอะไร
ทำไมมันทำไมมันเปาะอะไรขนาดนั้นวะ
วันวันเจ็บมึงเจ็บอะไรวันวันมึงเจ็บเพี้ยอะไรนักหนา
ใช่ป่ะ มันเจ็บอะไรอ่ะแรดฟอร์ดอ่ะผมเบื่อมันด้วยนะแรดฟอร์ดอ่ะบอกตามตรง
เออ เนี่ยอย่างสมมติอย่างเคสแรดฟอร์ดก็ ห้าสิบห้าสิบถูกป่ะคือ
เออ
แรดฟอร์ดถ้าไม่ไหว
อืม
ถ้าขายได้ตังค์ก็ขายไง
อ่า ไปเถอะ
จะได้เอาคนใหม่มา
อ่า
เออจะได้เอาตังค์ไปซื้อคนใหม่มา
ครับ
ได้แปดสิบไหมได้ร้อยไหมก็ขายไปดิ
อ่าอ่า เอาหน่อยเอาหน่อย
เอออะไรเงี้ย
เออ
ประมาณเนี้ย
แต่ฮอยลุนโอเคไหมหรือว่าต้องเคน
คือฮอยลุนก็ต้องมีอีกคนนึง
สักคนหนึ่งนะผมว่านะ
กองหน้ามันต้องมีสองคนฟุตบอลสมัยใหม่จะมายืนคนเดียวไม่ได้หรอก
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอออะไรเงี้ย
พวกพี่ๆลงมาวอร์มแล้วครับพี่ๆ
อ่ะดูพี่ๆเขาบอกกัน
อะไรมันเก่งอะไรขนาดนั้นมันอยู่ดีๆมันมาต่อเราในบ้านลูกเนี่ย คือใครอ่ะมึงเก่งอะไรขนาดนั้นวะ
ก็ดูตามสภาพดิ
โอ้โห
สมมุตินะ
อ่า
นำสองศูนย์นาทีแปดสิบเก้าอ่ะ
อืม
ยังไม่มั่นใจเลยว่าชนะ
ถ้าเป็นมูรินโญ่ไม่มีทางแพ้
กรรมการชูชูทดเจ็บขึ้นมาแปดนาทีอย่างเงี้ยปวดหัวเลย
โอ้โหนั่งเยี่ยวเหนียวอีกนะ
เยี่ยวเหนียวอีก
พี่เก้าสิบบวกเจ็ดยังนำอยู่เลย
กางเกงพี่ขาดเลยขมิบตูด
โอ้โห พี่วันนั้นนะวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมคิดแล้วอ่ะผมจะไปแฮร์รอดผมจะไปช้อปปิ้งอ่ะ
เออ ทำไม
ก็ผมลงแมนยูไปเลยแล้วดูมันทำกับผมดิ ได้ครับพี่ ตอนนี้นะครับก่อนเริ่มเกมนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเสียงดังมากนะครับสังเกตว่าแถวลิเวอร์พูลอยู่เนี่ยจะมีแบบว่าผู้รักษาความปลอดภัยเนี่ยเยอะเป็นพิเศษเห็นไหม สีเหลืองๆนะครับสีเหลืองๆนี่จะเยอะมากถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยจะมีแบบว่าคนดูแลก็จะ stand ละสองสามคนนะครับเสียงแม่งโคตรดังเลยพี่อุ๊เนาะ เย้ บรูโน่กับมันทีมนะครับเดินนำมาแล้วบรูโน่ Let's go United come on
And it's Nunez and Luis Diaz scores! Liverpool
โดนอะไรเเฮียเอ้ยหลุยดิอาร์ตป่ะ ใช่ป่ะแม่งโดนเลย
โมงมาแล้วก็ได้ซ้ำ
ทางซ้ายอะโล่งหลายครั้งละ เนาะ ทางซ้ายอะหลายรอบละ
ดาโลเล่นดีแต่ว่ามันไม่มีใครลงมาช่วยดาโล
ทางซ้ายแมนยูอะโดนแบบบุกสองคนตลอดเลย ไอ้เฮียโดนเลยละ ต้องบอกว่าหลังจากแมนยูโดนนำนะครับไม่เอาเฮียอะไรเลยรูปเกมไม่เอาเลยไมนูเล่นไม่ได้เลยวันนี้ถ้าไม่ได้ดาโล่นะโดนยับเลยผมว่าเดี๋ยวรอพักไม่รู้ไอ้เทนฮาร์ดแก้เกมเป็นเปล่าต้องส่งแม็กโทมาอีกเชื่อดิถ้ารูปเกมนี้นะไม่พ้นส่งแม็กโทมิเน่มาอีกไม่ได้บอลเลยไอ้เหี้ยโดนก็พับตลอดเลยอะ จบครึ่งแรกนะครับโดนนำหนึ่งศูนย์นะครับรูปเกมแย่มากดีแค่แบบก่อนโดนนำอะพอโดนเขานำปุ๊บไม่เอาเลยเล่นบอลไม่เป็นเลยตอนนี้แม่งกระจอกที่ไหนอ่ะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังนะครับไม่รู้เป็นไงไม่รู้แก้เกมได้ปะ
Well, that's short from Quansah, and Bruno Fernandes is going to score for Manchester United.
เสมอแล้ว จังหวะลิเวอร์พลาดเลยไหมเหแล้วไก่ยิงเนี่ย
ช็อกโกแลตช่วยได้ว่ะ เยี่ยมเองช็อกโกแลต
ต้องแดกต้องแดกช็อกโกแลตอ่ะเพราะเฮียครับ เอฟ ซี ต้องกินช็อกโกแลตอ่ะช็อกโกแลตนำโชค หนึ่งเท่า พอยิงเข้าเริ่มคึกครับดีขึ้นกองเชียร์ก็เริ่มคึกนะตอนแรกแม่งเงียบเป็นแบบป่าช้าเลยเฮียแล้วปอด ไปบุ้ม ไปบุ้มเฮ้ยเฮ้ยไม่กลัวไอ้เฮียเอ้ยสัตว์คิดดูเมื่อกี้เทนฮาร์ดแม่งยังไม่เห็นเลยว่าแรดฟอร์ดเจ็บ
เออแล้วก่อนมานั่งนี้แล้วก็เรียกไม่มีใครดู
แรดฟอร์ดเนี่ย ไม่มีใครดูเลยแรดฟอร์ดบอกขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนไม่มีใครดูสักคนหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวแรดฟอร์ดเจ็บไปนะครับ
แม่งเจ็บทั้งทีม
เดี๋ยวออกไม่รู้ใครลงแทน ไม่เมาส์ก็แอนแอนโทนี่นะ แล้วก็ยกการโชคมาซ้าย เย้ ไอ้ยันเย้ โคตรสวยอ่ะมึงมาดิสัตว์มึงมาดิลิเวอร์ มึงมาดิลิเวอร์พูลมึงมาดิ สุดยอดสองหนึ่งไมโดสุดยอดวู้พลิกดำครับพลิกดำแล้ว
อ๋อแทนการ์โช เฮ้ย
เอาการโชว์
พัก เออมันต้องเล่นกลาง
อ่า
ต้อง
เอาการเอาการนาโชออกนะครับแล้วเอาอัมราบัตลงแล้วก็เป็นห่วงอยู่เพราะเพราะอัมราบัตเป็นนี้ก็เล่นไม่ดีทำมาลุ้นกันว่าไม่ไม่รู้แผนเป็นไงอ๋อแล้วก็เอาบูโน่ไปเล่นซ้าย
Dalot, Elliott. Oh, that's a challenge by Wan-Bissaka.
โดนลูกโทษไม่รู้วันพิซก้าจะไปเล่นแบบ ไปเล่นทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
แม่งดราม่าที่หมายอะไรเกมนี้
ไอ้วันพิซก้าไปเล่นนู้นทำไมนะนะบิวนะ
เหมือนเหมือนน้ำมันหมดแรง
เออ ทดอีกเจ็ดนาทีสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่สงสารพวกคุณเลย
มึงไม่สงสารคนเชียร์บ้างเลยเหรอ เออ
โอเคหมดเวลาสุดยอดแมนยูเสมอโอเคไม่แย่นะ เฮ้ยถูกไหม เสมอโอเคเฮ้ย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 โอเคขอสกัดแต้มพี่พี่พอโอเค เพิ่งถึงโรงแรมนะครับ เอฟ ซี ห้าทุ่มแล้วนะครับก็ออกมาจากสนามบอลก็ตั้งแต่เกือบเกือบหกโมงเย็นนะครับทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ประมาณ ห้าชั่วโมงพอดีนะครับก็ถือว่าโอเคมาทริปนี้ก็แพ้หนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดนะครับแต่ว่าได้ดูบอลที่สนุกสนุก ทั้งสองเกมประมาณนี้นะครับก็ นอนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคนะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย